แก้บนเพราะว่าลอยกระทงอะขอเขาเปิดที่เปิดทางให้ขายของ แล้วก็ได้ที่ขายของดีๆ ก็เลย
อ๋อ
เอาไก่มาให้เขา
อ่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เนาะ งูคล้ายหินยักษ์ที่เขาเรียกกันว่าพญาเขกนะคะ ที่บ้านเขกน้อย ตำบลเขกน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้มีม้งแกมาแก้บนด้วยการเผาแผ่นเงินแผ่นทองนะคะเนาะ หรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะความเชื่อส่วนบุคคลไม่รู้ว่าแกได้โชคจากอะไรเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ อ้าวไปไหนละ เผาแผ่นเงินแผ่นทองเสร็จเรียบร้อย สวัสดี มาแก้บนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็มาแก้บนเพราะว่าลอยกระทงอะขอเขาเปิดที่เปิดทางให้ขายของ แล้วก็ได้ที่ขายของดีๆ ก็เลย เอาไก่มาให้เขาค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่ลอยกระทงนู่นเหรอคะ
ค่ะ
ใช่
เอาไก่มาแก้บนแล้วก็เป็นพวก
ส้มพวกกระดาษ
กระดาษเงินกระดาษทองพวกนี้
ค่ะ
อยู่แถวไหนกันเนาะเนี่ย
อ๋อก็อยู่เขตน้อยอยู่หมู่5นี่ค่ะ
แค่น้อยค่ะ
อ๋ออยู่หมู่5เขกน้อยนี่เองโอ้คนพื้นที่ด้วย
<laughs>
แล้วได้เกี่ยวกับตัวลงตัวเลขไหมคะ
อ๋อไม่ได้ขอเลขก็แค่
ไม่ได้ขอเลขขอแค่การงาน
ขอ
อยากได้เหมือนกันนะแต่ซื้อประจำ
แต่ก็ว่าได้ ก็ขออยู่เนี่ยต่อไปถ้าได้ก็จะมาอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ละ
จ้ะ การงานก็ดีเลขตัวเลขก็ดีเนาะแล้วจุดธูปไหมหรือไม่ได้จุดเลย
ค่ะ
จุกค่ะ
อ๋อไม่ได้ จดทูตเลขค่ะ
จุดธูปขอเลขได้จุดไหมหรือไม่ได้จุด
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้จุกค่ะ
อยากล้วงปิงปองไหมหรือไม่ล้วงไม่เอาเอาการงานอย่างเดียวอ่ะโอเคขอบคุณค่ะมีไก่เนาะเดี๋ยวเราไปดูไก่แป๊บนึงกระดาษเงินกระดาษทองที่แกมาขอเนาะก็คือแกขอเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายตอนลอยกระทงแล้วที่ได้พื้นที่ดีแล้วขายของดีแกก็เลยนำของมาแก้บนก็จะเป็นนี่ไก่
<laughs>
เป็นไก่ข้าวเหนียวแล้วก็ส้มประมาณนั้นนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแกไม่ได้ขอเรื่องตัวเลขนะคะขอเกี่ยวกับการงานซะมากกว่านะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะคือปู่พญาเขกท่านชอบน้ำท่านเกิดที่น้ำนะคะ โอ้ย ลม นะคะตรงนี้ก็จะมีธูปเทียนฟรีด้วยนะจ๊ะ มีธูปเทียนฟรีนะคะใครอยากมากราบมาไหว้ก็มาได้เลย ธูปตัวเลขก็ฟรีนะคะธูปตัวเลขก็ฟรี ธูปเทียนก็ฟรีนะจ๊ะ ท่านก็จะอยู่ตรงน้ำเนาะคือตรงน้ำเป็นอะไรที่แบบว่า ศักดิ์สิทธิ์นะคะศักดิ์สิทธิ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางเป็น โต๊ะ บูชาพญาเขกได้นะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ ยังบอกว่าตรงนี้เป็นของทางหลวงนะคะ จากคลองเล็กๆนี่ขึ้นไปจะเป็นของป่าไม้นะคะ ป่าไม้ก็บอกให้ย้ายมาตรงพื้นที่ทางหลวงนะคะ วางได้ค่ะวางได้ตรงนี้นะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคุยกับ ป่าไม้แล้วเนาะว่าตรงนี้ก็สามารถตั้งเป็น โต๊ะหมู่บูชาสักการะพญาเขกได้นะคะ ตรงเนี้ยวิวสวยมากค่ะ ติดทางน้ำด้วยนะติดน้ำด้วย เพราะว่าพญาเขกหรือว่าพญานาคท่านก็ชอบน้ำอยู่แล้วนะจ๊ะนู่นค่ะอันนั้นจะเป็นบริวารปู่ เพิ่งมีคนเห็น หลายๆท่านก็มองว่าคล้ายกับพญานาคก็เลย เอาท่านขึ้นมาไว้ด้านบนแล้วก็หันหน้ามาทางน้ำประมาณนั้นนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเพราะว่าเนี่ยค่ะแม่น้ำสายนี้เขาก็จะไหลไปนู่นไปตรงทางที่พญาเขกอยู่นู่นค่ะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ คนก็เดินทางมาเรื่อยๆนะจ๊ะคือวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะเป็นเรื่องปกติที่แบบว่า คนจะน้อยแต่ก็มาเรื่อยๆค่ะ ต้องรอวันหยุด วันนี้เป็นวันทำงาน จุดไหว้พญาเขกนะคะ ตรงที่ริมน้ำก็ไหว้ได้เหมือนเดิมนะคะ ร่างทรงหลายท่านบอกนะคะ ว่าจุดนี้นะคะ กระแสจิตจะถึงพญาเขกมากที่สุด เพราะว่าพญาเขกท่านจะอยู่ในน้ำนะคะ และจุดนี้ก็จะอยู่ตรงทางน้ำไหลพอดีค่ะตรงนี้สวยมากติดกับแม่น้ำเย็นสบาย คนก็เดินเข้าเดินออกเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ คนก็เดินเข้าเดินออกมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้จบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ จุดนี้ก็ยังไหว้ได้เหมือนเดิมนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่แบบว่าส่งกระแสจิตไปหาพญาเขก แล้วก็หลายๆท่านได้ เลขเด็ดจากจุดนี้กันเยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ